ความเดิมตอนที่แล้วค่ะ คุณผู้ชมเราก็ปั่นกันมาจากตลาดน้ำตลิ่งชันนะคะ
ครับผม ผ่านวัดผ่านสวนของชาวบ้านนะฮะผ่านชุมชนต่างๆ ได้เห็นวิถีชีวิตชุมชนเยอะแยะมากมายเลยครับผม
ใช่เราก็ปั่นมาจนถึงวัดอินทราวาสหรือวัดประดู่นั่นเองค่ะ
เพื่อที่จะไปจุดหมายปลายทางของเรานั่นก็คือตลาดน้ำคลองลัดมะยมนั่นเองนะครับ
ใช่แล้ว
สัปดาห์ที่แล้วเรายังมาไม่ถึง แต่ว่าสัปดาห์นี้เรามา
ถึงแล้วค่ะ
ตลาดน้ำคลองลัดมะยมครับ สวัสดีครับพบกับผมเฮียเอ็มและ
สวัสดีค่ะ เนอร์ซี่ค่ะในรายการ
ในรายการ Do You Know Thailand ตอน
Do You Know Thailand ตอนปั่นกรุง
ทาง AEC on TV อีกแล้วนะครับ เทปนี้เป็นเทปที่
2แล้วค่ะ
ใช่แล้วนะครับผมรายการนี้นะฮะจะพาคุณผู้ชมนะฮะไปรู้จักกับที่กินที่เที่ยวในกรุงเทพมหานคร ซึ่งคนกรุงเนี่ยบางทีก็อาจจะยังไม่รู้จักหรือว่า
ไม่รู้จัก ไม่ดีพอรู้จักไม่ดีพอ
รู้จักแต่ว่ายังไม่ลึกพอเราจะพาคุณผู้ชมนะฮะมาเจาะลึกกัน
ใช่แล้ว
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่กันที่คลองลัดมะยมแต่ว่าต้องพูดก่อนว่าจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ที่เราบอกว่าเราจะพาคุณผู้ชมจากตลาดน้ำตลิ่งชันนะคะมาถึง
ใช่ จากอะไรนะ
จากตลาดน้ำตลิ่งชันนะคะ มาถึงที่คลองลัดมะยมแห่งนี้ แต่เราดันพาคุณผู้ชมมาไม่ถึง
ใช่ไม่ใช่ไม่ถึงแต่ว่ารายการเราเนี่ยมันหมดเวลาซะก่อนเราก็เลยมาต่อในเทปนี้ครับผม
ถูกต้อง แล้วค่ะ และตอนนี้นะคะ เราสองคนก็อยู่กันที่ตลาดน้ำคลองลัดมะยมแห่งนี้ค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะฮะหลังจากที่ปั่นมาอย่างเหน็ดเหนื่อยแสนสาหัสจริงๆ แต่ว่าสองข้างทางเนี่ยเป็นอะไรที่แบบนะฟินมาก
ชิลมาก
เป็นอะไรที่แบบว่าพาราไดซ์สุดๆ
ผจญภัยอ่ะเหมือนไปผจญภัยอ่ะ
<laughs>
ทางนี้มั่งเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
นะครับเราก็มาถึงตลาดน้ำคลองลัดมะยมซึ่งมีร้านค้าของกินของช็อปให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ช็อปกันประมาณเกือบร้อยล้านเลยเป็นร้อยล้านเลย
ใช่ ร้อยร้านใช่ร้อยล้านร้อยร้าน
โอ้ <laughs> ผมมีปัญหาการกระดกลิ้น
ไม่ได้นะ
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
เอาละครับเราปั่นมาอย่างเหน็ดเหนื่อยแล้วถึงเวลาที่เราจะไปหาอะไรลงท้องกันแล้ว ในนี้เนี่ยมีอะไรที่แบบว่าเด็ดเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็น
เยอะมาก
อุบไว้ก่อนดีกว่าอุบไว้ก่อนดีกว่า
อะไร ยังไม่บอกเหรอ
เอ้ยยังไม่บอกหรอกเดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันเองดีกว่า
ไป
เที่ยวแบบไหนเมืองไทยยั่งยืน
เที่ยวไปอนุรักษ์ไป
เที่ยวด้วยกัน เที่ยวด้วยหัวใจรัก เที่ยวหัวใจใหม่ เมืองไทยยั่งยืน
จากสัปดาห์ที่แล้วนะฮะเราปั่นจากวัดอินทราวาสหรือว่าวัดประดู่นะฮะปั่นข้ามถนนพุทธมณฑลสายหนึ่งเข้าถนนบางละมาดนะฮะซึ่งถนนบางละมาดเนี่ยก็จะทะลุกับถนนกาญจนาภิเษกได้นะฮะปั่นมาไม่กี่อึดใจก็ถึงตลาดน้ำคลองลัดมะยมแล้วครับ
มีจักรยานเป็นเพื่อนร่วมทาง ปั่นไปยังจุดหมายที่ใดเจอใกล้ๆเจอขึ้นลง ทางโค้งชัน ตื่นตอนเช้าปั่นไปทำงาน เย็นกลับบ้านปั่นไปเที่ยวไปซื้อของกิน ซื้อของกัน ไปไหนก็ไป
ข้ามสะพานมาอีกฝั่งหนึ่งนะฮะก็เป็นโซนของกิน
ใช่อร่อยมากอัน
พี่คนนี้นี่
เมือง
นี้
ใจดีมากเลยเขาให้ของขนมเรามาชิมฟรี
รถมันติดจัง ควันพิษมากมาย
ขนมนี้น่ารักมากเลยนะ น่ารักอะถ้ามีพวงกุญแจนี่ใช่เลย
ไปไหนไม่ง่าย
ใช่เลยถ้าเป็นพวงกุญแจนี่ใช่เลย งำเข้าไป
นี่อร่อยด้วยนอกจากน่ารัก
นี่เป็นเมี่ยงคำนะฮะซึ่งเป็นอะไรที่แบบหาทานยากมาก
เราไม่ต้องห่อเองด้วยอันนี้
นี่เขาห่อให้ไม้ละ10 บาทครับ3 ลูกอร่อยมากเนื้อแน่นๆเต็มปากเลย
เดินออกมาข้างหน้าก็จะมีนี่ค่ะ
เฉาก๊วยนะอากาศร้อนๆงี้ก็ดับกระหายกันหน่อยนะดับร้อน
ใช่
เฉาก๊วย
เราเข้าสู่ตลาดอีกโซนหนึ่งนะคะ เพื่อจะมาทำกิจกรรมกันค่ะคุณเอ็ม
ใช่ครับกิจกรรมแรกของเรานั้นจะเป็นอะไรนั้น ลัดมะยมน่า
นี่ของเล่น
ของเล่นโบราณก็มี
นี่ไง
อะไรคืออะไร
การระบายสีผ้าบูติกค่ะ เอ้ยผ้าบาติกค่ะ
ผ้าอะไรนะ ผ้าอะไรนะ
ผ้าบาติกค่ะ
นี่คือกิจกรรมแรกที่เรามาทำกันที่ตลาดน้ำคลองลัดมะยมครับ เป็นการ
ระบายสีผ้า
ระบายสีผ้าเดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะออกมาเป็นยังไงครับ
มันคือ
มัน
ความผิดพลาด
เป็นความผิดพลาดของใครครับคุณเนอร์ซี่
ของใครก็ไม่รู้
ของเราทั้งคู่แหละ
เออ ถูกต้อง
ก็ช่วยๆกันทำนะมันจะออกมาเป็นยังไงงั้นจะไปคอยติดตามกันครับ นี่เสร็จแล้ว
แทนแทน
นะฮะกิจกรรมแรกที่เรามาทำกันที่ตลาดน้ำคลองลัดมะยมแห่งนี้นะฮะก็คือการมาระบายสีผ้า
ผ้าบูติก
บูติกใช่ไหมหรือบาติก
ใช่ บาติกดีกว่า
เอ้ยเอาอะไร
<laughs> ผ้าบาติก
โอเคนะฮะ ผืนละ60 บาทครับไม่แพงมาใช้จินตนาการกันค่อนข้างที่จะดูยากนิดนึงนะฮะว่ามันเป็นรูปอะไรเนาะ
ก็เราจะลงทะเบียนไว้กับเขานะ ถ้าเราจะให้เขาส่งไปรษณีย์หรือว่าเราจะมารับเองอาทิตย์หน้าก็ได้
เพราะว่าเขาต้องไปต้มน้ำยาเคลือบน้ำยาอีก
ผ่านกรรมวิธีต่างๆ
เดี๋ยวไปดูกิจกรรมต่อไปกันครับ
ไปเลย เดี๋ยวเราจะพาไปดูควายกันนะคะ
ดูเลยนะ
ควายค่ะ ไปดูกันเลยค่ะควายค่ะควาย
ฮะ ไปดูเลยนะ ฮะ
ไปดูกันเลยค่ะ
ฮะ
ดูเลยค่ะควายค่ะ
ไม่ใช่ผมนู่นไปดูนู่น ก็มีแต่ควายควายควายแถวนั้น มีควายมีอย่างอื่นไหม
มีควายแล้วก็ควายแล้วก็ควายค่ะ
ก็ ก็บอกเลยว่าจะพามาดูควาย
นี่ควายเผือก
ควายเผือกนั่นเป็นควายที่น่ารัก
น่ารักเหรอ
อะไร
อมชมพูใช่
เออแซวใช้ครีมบำรุง
มีควายมันไหม
ควายมันคืออะไร
มีควายเผือกไง
เล่นเองหาเองเออไปไม่ต่อดีกว่าไปขี่ม้าต่อดีกว่าไป
ไม่สนใจกู
นี่คือการขี่ม้า ครั้งแรกวะ
ครั้งแรกที่สูงแบบนี้
ครั้งแรกนะฮะที่
เคยขี่แต่ลูก
คอกม้าบัวสำริด อยู่ข้างๆตลาดของลัดมะยมนี่เองครับ ความรู้สึกบนหลังม้านั้นมันเป็นยังไงบ้างครับคุณเอิร์ธ
มันเป็นความรู้สึกที่สูงมากค่ะ
อ่ะ
<laughs> นี่เราก็จะได้ชมธรรมชาติแบบนี้นะคะ
เป็นสองข้างทางนั่นเอง เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยเหนื่อยไหมล่ะ
จะเหนื่อยได้ไงล่ะ เออผมนี่เดินตามม้านี่ก็เดินเร็วเหลือเกิน
ตอนขึ้นกับตอนลงเนี่ยแหละลำบากที่สุด <laughs> มันสูงมาก
นี่คือเบื่อแล้วไม่ขี่แล้ว
เบื่อแล้วพอแล้ว
ไปเราไปหาอะไรกินกันต่อดีกว่าครับ
นี่กลับเข้าสู่ตลาดนะ มาหาของกินดีกว่า
แล้วก็มาเจอร้านหอย
หอยตัวโตๆนะ
แมงภู่นิวซีแลนด์ น่าทานมากฮะ
ดูสิเดือดปุดๆเชีย
แต่จะโมโหเนาะ
ทำไมอ่ะ
มันเดือดไง
<laughs> นี่ค่ะไหนๆเราก็ซื้อพี่เขาแล้วนะคะ เราก็ถามเขาสักหน่อยว่านอกจากของเขาแล้วมีอะไรน่าทานบ้างค่ะ
ก็ที่ขายกันเยอะๆเลยนะคะ
ใช่
ลูกค้าก็มีทุกโต๊ะ ก็จะมีหอยร้านพี่ร้านเชฟนะคะ แล้วก็ ปลาเผาพิสมัยเป็นปลาช่อน
ปลาช่อนเผา
นะคะแล้วก็แต่ถ้าให้ดีก็บางตาลครับผม บางตาลก็คือโซนนี้จะมีแต่ของอร่อยว่างั้น
พี่เขาบอกมาเราก็จัดซะหน่อยเนาะ
เริ่มจากปลาเผานะ
ปลาเผาไก่ย่างโอ้
ไก่ย่าง
กุ้งก็มีนะ
กุ้งก็มีใช่
ไปนั่งกินกันดีกว่านะ
เย้
เอาละครับคุณผู้ชม
ดีใจ
ถึงเวลาช่วงไคลแม็กซ์อีกแล้วเป็นเวลาที่เรารอคอยกันมานาน นั่นคือช่วงชิมนั่นเอง
ต้อง
เอาเป็นว่า แนะนำเมนูก่อนนะครับคุณเนอร์ซี่
อันนี้ค่ะเป็นปลาช่อนเผาค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นไก่ย่างบางตาลขึ้นชื่อเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นหอยแมงภู่นิวซีแลนด์จ้าแล้ว
นี่เป็นลาซานญ่ากับ อะไรสักอย่างอะ สักอย่างอะไรครับ <laughs> เอาเป็นว่า
ต้องไปชิมต้องไปหาลองชิมชี้ๆเอาอร่อยหมด
ฮะกุ้งแม่น้ำครับ ไก่ย่างบางตาลเหมือนกัน นี่เป็นเครื่องเคียงของปลาปลานี้ก็คือปลาร้านพิสมัยปลาเผานะครับ มาที่นี่แล้วต้องโดนพี่เขาบอกมา
ฟังจากคนที่เขาอยู่ที่นี่จริงๆค่ะ
ใช่ครับเอาเป็นว่าชิมเลยดีกว่าครับ
ดูสิเริ่มอะไรไม่ถูกเลย
เยอะจัดไง
น่ากินไปหมด
นี่เป็นลาซานญ่า กับสปาเกตตี้นั่นเอง
กับปลา
เรามารู้ที่หลังว่าเป็นสปาเกตตี้บ้านนอกมาก
<laughs>
<laughs> หอยดูโอ้คำเริ่มตัวโตๆเต็มปาก
นี่ กุ้งนี่เด็ดจริงอะไรจริง
อันนี้เป็นทีเด็ดทีเด็ดเลยนะฮะ
ดูสิมันเยิ้มเชียว
เห็นอย่างนี้นี่ราคาแบบจิ๊บๆเนาะ
ใช่
เบาเลย
คุ้มค่าเบาเลยเนาะ
เบาใช่
ราคาเบาหรือกระเป๋าเบา
กระเป๋าเบา <laughs>
<laughs>
ครับเป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชม จบไปแล้วนะฮะสำหรับทริปวันเดียวเที่ยว2ตลาดน้ำนะฮะที่เราเริ่มจากตลาดน้ำตลิ่งชันมายัง
มาที่คลองลัดมะยมแห่งนี้ในเส้นทางที่ลัดเลาะเลี้ยวไปตามสวนต่างๆนะคะ
ตามสวนตามชุมชนนะฮะเรียบคลองเรียบอะไรมานะครับผมเป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะฮะสำหรับคนที่ปั่นจักรยานเนี่ยเบื่อเส้นทางที่แบบว่ารถลาขวักไขว่นะครับไม่อยากไปแย่งถนนใช้ร่วมกับใครมาที่นี่นะฮะไม่ต้องดมควันพิษด้วยนะครับผมปั่นจักรยานมาเลย
บรรยากาศแบบนี้หายากในกรุงเทพด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับผมที่นี่นะฮะวันเดียวก็กินไม่หมดครับโอ้โหของกินนี่เยอะมากไม่รู้จะเยอะไปไหนแล้วอร่อยด้วยครับผม
เยอะมาก ใช่นอกจากเราจะได้อิ่มกายอิ่มใจสบายท้องแล้วนะคะเราจะยัง
ได้ไหว้พระด้วยเป็นยังไง
เรายังได้สัมผัสวิถีชีวิตแบบชาวบ้านนะไม่เร่งรีบเลยแถวนี้
ใช่ ขี่ม้าเป็นไงมั่ง
ชิลๆขี่ม้าก็แบบว่าใจสั่นนิดนึงแต่สนุกค่ะ
ครับผมมาเที่ยวกันได้นะครับที่นี่
สรุปเส้นทางที่เราปั่นจักรยานกันมาจากตลาดน้ำตลิ่งชันจนมาถึงตลาดน้ำคลองลัดมะยมนะฮะใช้ระยะทางโดยรวม 7.5 กิโลเมตรนะครับซึ่งเท่ากับว่าเราได้ทำการเผาผลาญพลังงานไปทั้งหมด 330 กิโลแคลอรี่โดยประมาณเลยนะครับ
เอาเป็นว่าช่วงนี้หมดเวลาของช่วงล้อหมุนแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปชมช่วงต่อไปของรายการเลยดีกว่าครับ
ในช่วง Talking Bike ค่ะ
Talking by
เราจะมีสาระจักรยานอะไรดีๆมาบอกคุณผู้ชมอีกติดตามกันเลยค่ะ
ไปชมกันเลยครับ ครับผมนะฮะหลังจากที่เทปที่แล้วนะฮะเราได้สอนเกี่ยวกับ
เครื่องหมายเกี่ยวกับจักรยานต่างๆกฎในการใช้ถนนของจักรยานนะคะ
ครับเทปนี้นะฮะเราได้มาเจอกับแก๊งจักรยาน fixedgear สาย trick นะฮะเขามีชื่อแก๊งว่า
Crazy Nine ค่ะ
Crazy Nine ครับผมเอาเป็นว่าเราไปพบกับเขาเลยดีกว่าครับผม
ไปกันเลย
ตอนนี้เราอยู่กับแก๊ง fixedgear สาย trick นะฮะที่อยู่บริเวณลานพระบรมรูปทรงม้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ทราบว่าชื่ออะไรครับ
ชื่อบุ๊คครับ
อยู่ในแก๊งของ
แก๊ง Crazy Nine ครับผม
Crazy Nine นะครับเป็น fixedgear สาย trick นะครับ เล่นมากี่ปีแล้วครับ
เล่นมาปีครึ่งแล้วครับ
ปีครึ่ง หมดกับคันนี้ไปเนี่ยเท่าไหร่แล้วฮะ
คันนี้เหรอครับคันนี้ประมาณ 52,000ได้ครับ
52,000 52,000เองนะฮะหน่อๆครับผมสำหรับ fixedgear สาย trick หนึ่งคันนะครับ นิ่มๆมีขนหน้าแข้งยังอยู่ลืมเลย ไม่ร่วงนะฮะ ได้อะไรครับจากการปั่นตรงนี้ครับ
ก็ผมว่านะครับผมการปั่นจักรยานนะครับมันก็ไม่ว่าจะปั่นเฉยๆหรือว่าจะเล่น extreme อย่างเงี้ยครับมันคือการออกกำลังกายครับผม คือแบบว่าใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์ครับคือแบบว่าไม่ไปเที่ยวไม่อะไรครับคือ เสียเหงื่อให้กับกีฬาดีกว่าครับ
โอ้โหสุดยอดมากเลยครับเป็นตัวอย่างที่ดีของเยาวชนไทยเลยนะครับผมสำหรับคุณบุ๊ก Crazy Nine นะฮะ เอางี้ดีกว่าครับเดี๋ยวเราให้เขาโชว์ step เทพของเขาดีกว่านะฮะว่าปีครึ่งที่เขาฝึกมาเนี่ยเขาได้อะไรกับตรงนี้บ้างนะครับเราไปชมกันเลยครับ
เจ๋งไหมเออเท่เลยพี่บุ๊กนะฮะ
อ๋อใช่
Crazy Nine ของเรา แต่ว่าวันนี้เวลาของรายการเรานั้น
หมดลงแล้วนะคะ
ใช่ฮะก็ต้องขอขอบคุณนะฮะคุณผู้ชมที่คอยติดตามเรามาตั้งแต่เทปแรกนะฮะเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะครับผม
อ่า ใช่ค่ะเดี๋ยวจะกลับมาพบกับเราได้ใหม่ในโอกาสต่อไปนะคะ
ใช่แล้วฮะขอบคุณมากๆเลยนะฮะขอบคุณครับ
ใช่ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผ ม